สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเสื้อเกาะอกนะคะ แต่จะเป็นดีเทลมีแขนตรงนี้เนาะ แบบนี้นะคะ ตรงแขนของเรา ช่วงสาย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาวัดไซส์ให้ดูนะคะ ว่าเสื้อตัวนี้ไซส์เท่าไหร่ฝั่งตรงนี้ใส่ได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นด้านหลัง หรือว่าเอามาใส่ด้านหน้าก็ได้ ใส่ได้ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวเราจะวัดไซส์ดูนะคะว่าไซส์เท่าไหร่อันนี้ประมาณก่อนยืดนะคะ28 29เนาะ ถ้ายืดได้ก็ประมาณ32ได้นะคะ เพราะว่าตรงเชือกตรงนี้เราปล่อยออกให้มันห่างๆแบบนี้ได้เนาะ หรือว่าเราจะดึงให้เข้าก็ได้ ทรงของเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะวัดดูช่วงอกได้ถึง32ความยาวจนถึงความยาว8นิ้วครึ่ง หรือว่า9นิ้วประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันยืดเนาะ ประมาณนี้ ส่วนต้นแขนของเรา ตรงนี้เป็นช่วงต้นแขน ได้ถึง10นิ้วนะคะ ประมาณนี้ 10นิ้ว เพราะว่าเขายืด ก็จะเป็นแบบนี้ ทรงของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อก32ต้นแขน10ยาว9นิ้ว ทรงก็จะเป็นแบบนี้ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ลองใช้ไหมเลยอนสีขาวนะคะ เส้นก็จะเป็นแบบนี้ ไหมเลยอนเส้นคู่นะคะ เข็มเบอร์ 3/0 หัวทอง เพื่อให้ชิ้นงานยืดหยุ่นนะคะ ใส่สบาย ล็อกไหมก่อนนะคะ แล้วก็ถักโซ่ ทั้งหมด 170 โซ่นะคะ ได้ครบ 170 โซ่แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 2 ครั้งแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงในหลักที่ 170 นะคะ โซ่ที่เราถักไว้ก็คือเป็น F แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะถัก F ลงไปทีละหลักเลยนะคะ ลงไปทีละหลักแบบที่ไม่เพิ่มนะคะ หลักละ1 ถัก F หลักละ1นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปทั้งหมด 21 แถวนะคะ เราถักมาจนสุดแถวแล้วเราก็จะขึ้นแถวใหม่ ถ้าเราขึ้นแถวใหม่เราก็ขึ้นด้วยโซ่2 แล้วก็พลิกกลับชิ้นงาน แล้วก็ F ลงไปทีละหลัก เหมือนเดิมเลยนะคะ ทำแบบนี้ไป 21 แถวนะ ถักมาทั้งหมดครบ 21 แถวแล้วนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะ ยาวๆแบบนี้นะคะ แต่ต้องพับมา ประมาณนี้ แล้วเราก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะ อันนี้โซ่ 2 3 4 แบบนี้นะคะ 4 หลักแล้วก็พลิกกลับชิ้นงานแบบนี้ แล้วเราก็จะข้ามมา 2 หลักนะคะ 1 2 มาจิ้มลงในหลักที่ 3 ตรงนี้เนาะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงในหลักที่ 3 นะ นี่ก็ถักเป็น F แบบนี้ ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ ต่อมา เราก็จะคั่นด้วยโซ่ 2 แบบนี้ แล้วก็ข้ามมา 2 หลัก 1 2 มา F ลงในหลักที่ 3 แบบนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่2ข้ามมา2หลักมาจิ้มลงในหลักที่3เหมือนเดิม เราจะทำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะ พอถักตรงนี้ได้ครบ8แถวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถักมา8แถว ต่อมาเราจะมาทำตรงด้านข้างนะคะ ตรงด้านหน้านี่เนาะ นี่ฝั่งหนึ่งก็ทำมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเราทำได้ทั้งหมด8แถวเรียบร้อย เราก็จะมาทำให้เป็นเหมือนตรงนี้ เริ่มตรงแถวแรกเลยนะคะ เราจะจิ้มลงตรงฝั่งตรงนี้ ล็อกไหมเลยนะคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงที่ล็อกไหมก็จะเป็นทั้งหมดโซ่2นะคะ ต่อมาเราก็จะถัก F นะคะ ลงทีละช่องแบบนี้นะ นี่ถักมาทีละช่องนะคะ ต่อมาก็จิ้มลงตรงนี้ ถักแบบทีละหลักนะคะ ทีละหลักทีละช่องไปเรื่อยๆ เราจะถักแบบนี้ทั้งหมดให้ได้2แถวนะคะ แบบนี้ ให้ได้2แถวแบบนี้เนาะ ถัก F ให้ได้2แถวแบบนี้ แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาทำตรงนี้นะคะ ตรงให้เชือกร้อย ถัก F ทั้งหมด2แถว ถักมาครบ2แถวแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ F มาทั้งหมด2แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นโซ่2นะคะ แล้วก็พลิกกลับชิ้นงานมาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ พันหัวเข็ม แล้วก็ จิ้มลงช่องถัดมาตรงนี้นะคะ หลักที่2ตรงนี้นะ เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วเราก็เกี่ยวไหม แล้วก็ปลดเลยนะคะ ทั้ง3แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ ต่อมาทำเหมือนเดิมเลยนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลง หลักถัดมา แล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมปลดทั้ง3หลักอยู่ตรงไอ้นี่เลยนะคะ ตรงเข็ม ปลดรวบเลย 3หลักแบบนี้ นี่ อันนี้ก็จะได้3หลักแล้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม ก็จะได้ข้างบนตรงนี้ทั้งหมด5หลักนะคะ 2 4 5 ต่อมาเราก็จะขั้นด้วยโซ่2 พันหัวเข็ม ข้าม2หลักมาจิ้มลงในหลักที่3นะคะ ปลดหมดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ช่องตรงนี้เราจะทำ4หลักนะคะ แบบนี้ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2 1หลัก 2หลัก ข้าม2มาจิ้มในหลักที่3แบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็จะ ทำทั้งหมด4หลักเหมือนกันนะคะ 3 4แบบนี้ ก็จะได้เหมือนกันทั้งสองฝั่ง ตรงด้านบนจะเป็น5หลักนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น4หลักทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็4หลัก จนสุดเลยนะคะ ทำลงมาจนสุดเลยค่ะ ได้แบบนี้มาทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ตรงนี้สำหรับไว้ร้อยเชือกนะ ต่อมาเราจะมาทำตรงชายเสื้อนะคะ แบบนี้ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะ จิ้มลงตรงนี้ F ลงนะคะ ตรงช่องตรงนี้เราจะ F ลง แบบนี้ F ลง3หลักนะคะ แล้วเราก็จะ มาจิ้มลงตรงช่องตรงนี้นะคะ ข้ามตรงนี้ แล้วมาจิ้มตรงนี้นะคะ มา X ลง ฝั่งตรงนี้ แป๊บนึงนะ นี่ นี่ แล้วก็จะมา X ลงแบบนี้ ชายเสื้อเราก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะทำเหมือนเดิม ข้ามตรงช่องตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมา จิ้มลงในช่องนี้ ถัก F ลง3หลัก 3หลักเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ข้ามตรงนี้มาจิ้มลงตรงหลักตรงนี้นะคะ นี่ จิ้มเป็น X ลงตรงนี้ ต่อมาแล้วก็ข้ามมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น F 3หลัก ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ วนไปเลยสลับไปมา ข้ามตรงนี้ ก็จะได้ชายเสื้อแบบนี้นะคะ เก็บริมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ ปิดแถวล็อกใหม่เลยนะคะ แล้วก็ตัดเลย เหลือไหมไม่เก็บนะ ประมาณนี้ ทรงเสื้อก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำช่วงแขนของเขานะ ช่วงแขนเราจะทำ ขึ้นต้นด้วยโซ่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ล็อกไหมไว้ ถักโซ่ไปทั้งหมด 60 โซ่นะคะ ได้ครบ 60 โซ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมให้เป็นวงกลมเนาะ เราต้องจับให้โซ่เป็นแนวเดียวกันนะคะ แบบนี้ เลื่อนห่วงเลยนะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ เก็บไหมด้านหลังด้วย ถักโซ่ขึ้น2หลักแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะถัก F ไปทีละหลักนะ แบบนี้นะ เข้าทีละช่อง ถัก F แบบนี้ไปทีละช่องจนรอบเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้ทั้งหมดให้ได้5แถวนะ พอเราถักครบ5แถวแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะปิดแถว ตรงที่เราขึ้นต้นด้วยโซ่2ตรงนี้นะคะ เชื่อมปิดแถวเลยเลื่อนห่วงนะคะ 5แถวเสร็จแล้วต่อมา โซ่2 3 4 โซ่4นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มข้าม2หลักนะ 1 2 มาจิ้มลงในหลักที่3 ตรงนี้ แล้วก็ F ลง แบบนี้ ต่อมาก็คั่นด้วยโซ่2 พันหัวเข็มข้าม2 มาจิ้มลงในหลักที่3นี่ก็จะทำแบบนี้นะคะ สลับไปมา เราจะทำแบบนี้ให้ได้ครบทั้งหมด 8 แถวนะคะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ ทำไปทั้งหมด8แถวให้มันได้ แบบนี้ 2 4ไม่ใช่ ทำทั้งหมด 1 2 3 4 5 5แถวนะคะ ช่องตรงนี้ทำทั้งหมด5แถว ทำไปเลยค่ะ ครบ5แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแถวเรียบร้อย ต่อมา โซ่2 3 4พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลงตรงนี้นะคะ หลักแรกตรงนี้นะ ถัก F แล้วก็คั่นด้วยโซ่2แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม อันนี้ข้าม1หลักตรงนี้นะ แล้วก็มาจิ้มลงตรงหัวตรงนี้ ถัก F ต่อมาแล้วก็คั่นด้วยโซ่2พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลงหลักตรงนี้เลย ต่อมาคั่นด้วยโซ่2แล้วก็ข้าม1หลักก็มาจิ้มลงตรงนี้ เราจะทำแบบนี้นะคะ คั่นด้วยโซ่2ทุกครั้ง แล้วก็จิ้มลง คั่นด้วยโซ่2ข้าม1หลักมาจิ้มลงตรงนี้ นี่เราจะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ แถวนี้ ถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ปิดแถวเหมือนเดิม จิ้มลงในโซ่หลักที่2นะ แล้วก็เลื่อนห่วง ขึ้นแถวใหม่ต่อมาโซ่2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลงช่องถัดมาตรงนี้นะ ถัก F นะคะ นี่แบบนี้ ต่อมา F ลงช่องตรงนี้ ถัดมาลงตรงนี้นะคะ ถัก F ลงทีละหลักแบบนี้เลยนะคะ แถวนี้ ลงทีละหลักแบบนี้ อันนี้ถักแค่แถวเดียวเลยนะคะ ถักแบบนี้ จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ นี่ ใส่แขนตรงนี้เนาะ ทำให้ได้2แผ่นนะคะ ทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยก็ปิดแถว ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถักได้ครบ2แผ่นแล้วนะคะ ช่วงแขนของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บติดนะคะ เชื่อม เย็บใส่กับตัวเสื้อนะ เราพับครึ่งมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะถักโซ่ เชื่อมใส่ตรง ใต้จักแร้เนาะ ล็อกไหม ล็อกไว้ยาวๆหน่อยก็ได้นะคะ ไว้ซ่อนไหม แล้วเราก็ถักโซ่ไป 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เอาประมาณ 20 นะ จะได้ยกแขนได้ หรือว่าใครไม่ใส่สายก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่สายมันก็จะช่วยให้ กระชับให้ดึงไปสะดวก นี่เสื้อก็จะ เย็บใส่ตรงช่วงตรง ใต้จักแร้ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้า นี่ก็จะเชื่อมประมาณนี้ เราวัดให้ได้ครึ่งต่อครึ่งนะคะ แล้วเราก็มาเชื่อมกันเลย พอได้ครึ่งแล้วนะคะ เราก็มาเชื่อมล็อกใหม่ แบบนี้นะ ล็อกแล้วก็ตัดไหมเลย เดี๋ยวเราค่อยมาซ่อนไหม ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วเราก็จะมาทำเชือกร้อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฟังจะทำเชือกร้อยด้านหน้าให้ดู ล็อกไหม โซ่ขึ้นมา4หลักนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงในหลักแรก ดึงขึ้นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็1 2 3ตรงนี้3หลักนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็กลับมาจิ้มตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นแบบนี้ ปลดทีละ2แบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อมาก็ทำเหมือนเดิมโซ่3พันหัวเข็ม แล้วก็มาจิ้มลง ตรงช่องตรงนี้ นี่ที่เป็น2หลักแบบนี้ ดึงขึ้น นี่ก็จะได้แบบนี้ทำแบบนี้เอา ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ อยากได้ยาวแค่ไหน สำหรับร้อยตรงข้างหน้าเนาะ ทำไปเลยค่ะ ได้สายมาตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวกวางจะมาร้อย ใส่ตรง ด้านหน้าตรงนี้ เราจะเอา ตัวที่ผูกไว้ตรงข้างล่างก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ นี่เอาไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราเอาไว้ข้างบน เราจะใช้แบบว่าผูกช่วงคอได้นะคะ ตรงข้างบน เดี๋ยวกวางจะร้อยจาก ตรงนี้เนาะข้างล่าง เราจะทำแบบผูกข้างบน นี่เราก็ร้อยไปตาม ที่เราถักไว้นะ ที่เราเว้นไว้แบบนี้ สลับไปมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ เหมือนเชือกรองเท้าหรือว่าเหมือนที่เราร้อยตามไม่นี่ แบบนี้เลย เข้า ทีละช่อง ทำมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะเอาไว้เพื่อผูกตรงข้างบนด้วย เราก็ต้องทำยาวๆนะ นี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้ เอาไว้ผูกโบนะ ผูกโบเป็นเกาะอกหรือว่าผูกช่วง ด้านบนของคอเนาะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ช่วงแขนของเรา สองฝั่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นทรงแบบนี้นะคะ ใส่เที่ยวแบบน่ารักน่ารัก ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ